ฟังด่วนโคตรพีคทีมชาติไทยลุ้นได้ดวลเมสซี่อาร์เจนตินาแชมป์โลกรอติดตาม ด้านเมืองทองเล่นดีแต่พลาดง่าย จีโน่ยังมีเวลาแก้ไขเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามได้ในคลิปนี้นะครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยกันแต่ช่วงแรกนะครับแนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้อัปเดตความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยนะครับ ภายใต้การคุมทัพของมาซาทาดะ อิชิอิเดี๋ยวทัพช้างศึกของเรานะครับเดี๋ยวจะมีโปรแกรมสำคัญก็คือ FIFA Day ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับทีมชาติไทยจะบุกไปอุ่นเครื่องที่ประเทศเวียดนามนะครับและจะได้เจอเวียดนามแล้วก็รัสเซียถือว่าเป็นอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องที่ทัพช้างศึกน่าจะได้ประโยชน์มีการ confirm แล้วนะครับไทยจะเจอกับรัสเซีย7 กันยายนและเจอกับเวียดนามในวันที่10 กันยายนนะครับโดยจะแข่งขันที่ฮานอยนะ ใครที่สนใจไปดูก็บินไปดูได้ผมว่าเป็นเกมอุ่นเครื่องที่เข้มข้นโดยเฉพาะการเจอกับรัสเซียเนี่ยเชื่อว่าอิชิอิแล้วก็นักเตะไทยคงจะได้ประโยชน์เยอะมากเพราะว่ารัสเซียก็เป็นทีมจากยุโรปนะครับมีนักเตะแข็งแกร่งมากมายเลยทีมชาติไทยไปเนี่ยโอ้โหได้ประสบการณ์ได้ทดลองทีมได้เจออะไรใหม่ๆเยอะแน่นอนรอติดตามแล้วก็ล่าสุดมีข่าวแบบ Exclusive มาฝากกันนะครับเป็นรายงานจากพี่ บับเบิ้ลยิ่งรักรักสุวรรณนะครับก็เป็นกูรูฟุตบอลไทยชื่อดังเขาออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้ในปี 2025 ฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ย กำลังดิว ทีมชาติอาร์เจนตินาที่มีเลโอเนลเมสซี่ที่เป็นแชมป์โลกเนี่ย มาแข่งที่เมืองไทยในปี 2025 เขาบอกว่าตอนนี้ฝ่ายจัดแต่เขายังไม่บอกว่าเป็นใครนะ กำลังดิวกันเป็นเรื่องราวอยู่แต่รายละเอียดเนี่ยยังไม่ครบยังไม่สมบูรณ์ และเขาก็มีรายงานบอกมานะครับว่าในวันอังคารที่ 13 สิงหาคม เวลา 6 โมงเย็นจะมีข้อมูลเพิ่มเติมโปรดรอติดตามโอ้โหนี่คือข่าวใหญ่ถ้าเกิดขึ้นจริงนะครับอาร์เจนตินาแล้วก็เลโอเนลเมสซี่มาอุ่นเครื่องที่เมืองไทยเชื่อว่าสนามแตกแน่นอนนะครับแฟนบอล ไปดูแล้วผมเชื่อว่าถ้าเกิดสมมุติว่าทีมชาติอาร์เจนตินามาเนี่ย ถ้าจะเจอเนี่ย ผมว่ามันน่าจะต้องเป็นเจอกับทีมชาติไทย ใช่ปะล่ะเพราะเขาคงไม่อุ่นเครื่องกับสโมสรหรือออลสตาร์หรอกเพราะเป็นระดับทีมชาติด้วยกัน แล้วผมคิดว่าถ้าดีลนี้มันเกิดขึ้นน่าจะเป็นช่วง FIFA Day ในมุมมองของผมนะคืออาร์เจนตินา เพื่อว่า FIFA Day ปีหน้ามันก็ยังมีคิวอยู่ใช่ไหมล่ะแล้วถ้าดิวจบ เพราะการจะดึงทีมแบบเนี้ยมาแข่ง มีค่าใช้จ่ายนะครับคุณผู้ชมเป็นการอุ่นเครื่องที่น่าสนใจ อยากเห็นถ้าเกิดมาจริงอยากเห็นอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยเลยลองคิดภาพทีมชาติไทยได้อุ่นเครื่องกับทีมชาติอาร์เจนตินาในช่วง FIFA Day ครั้งหนึ่งในปีหน้ามันน่าจะมันแค่ไหนคุณผู้ชมแฟนบอลน่าจะซื้อตั๋วกันกระจุยกระจายอ่ะอยากเห็นนะครับเพราะปีหน้าผมเชื่อว่ายังมีสล็อตว่างอยู่สำหรับการอุ่นเครื่องของทีมชาติไทยเพราะว่าเราไม่ได้ไปเตะรอบ 18 ทีมสุดท้ายคัดบอลโลกโซนเอเชียแต่มันจะมีโปรแกรมเอเชียนคัพรอบคัดเลือกแต่ผมเชื่อว่าโปรแกรมอ่ะมันจัดกันได้กับการอุ่นเครื่อง FIFA Day แล้วเชิญทีมระดับโลกมาเนี่ยรอติดตามนะครับพี่เบิ้ลบอกว่าวันอังคารที่ 13 สิงหาคมเวลา 6 โมงเย็นจะมีข้อมูลมาเพิ่มพี่บับเบิ้ลบอกยืนยันข่าวนี้ไม่มีมั่วไม่มีนั่งเทียนเพราะเขาได้รับข้อมูลมาจริงๆรอติดตามแล้วกันอยากเห็นนะทีมชาติไทยชนาธิปธีราทรดวลอาร์เจนตินาที่มีเมสซี่มีฮูเลียนอัลวาเรสโอ้โห มันคงจะดุเด็ดเผ็ดเดือดแน่นอนรอติดตามแล้วกันในวันที่ 13 สิงหาคมเดี๋ยวน่าจะมีการอัปเดตข้อมูลกันเพิ่มมากขึ้นนะครับจากนั้นคลิปนี้ไปพูดถึงเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยเมื่อวานนี้นะครับได้นั่งดูเกมบิ๊กแมตช์อีกหนึ่งเกมคือเกมที่นครราชสีมามาสด้า FC นะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของเมืองทองเป็นเกมใหญ่มีแฟนบอลเข้ามาชมกันหมื่นกว่าคนแต่น่าเสียดายเกมนี้ต้องยอมแล้วว่าการถ่ายทอดสดยังไม่เสถียรนะครับมันมีช็อตที่จอดับช็อตที่มันแบบ delay ช็อตที่เสียงหายซึ่ง เดี๋ยวทางฝั่งทรูวิชั่นก็น่าจะไปปรับปรุงแก้ไขเพราะว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้แฟนบอล ก็แบบเซ็งอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูเพราะว่ามันเป็นสัปดาห์แรกก็หวังว่าสัปดาห์ที่2จะไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแล้วกันนะครับไปดูรูปเกมเนี่ยเมืองทองเนี่ยภายใต้การคุมทัพของโค้ชคนใหม่อย่างจีโน่และเตลี่เนี่ยเอาจริงๆวางเกมมาเนี่ยโอเคเลยนะครับมีจักรพันธ์ไพสุวรรณพิชาอุทามีฟลิซิโอบราวน์ปรเมศอาจวิไลคณะคำยก มาเจอกับโคราชโค้ชโจเนี่ยนำมาโดยสมเกียรติคุณมีสยามเย็บ ซึ่งผมว่าครึ่งแรกของเมืองทองเนี่ยจริงๆเขาทำได้ดีนะแต่เพียงว่าโคราชก็ช่วยการเล่นเกมรับดีแล้วก็ใส่จังหวะที่เมืองทองผิดพลาดลูกแรกเนี่ยจ่ายบอลกันไม่ดีนะครับสุดท้ายโดนตัดแล้วก็เป็นสยามยับยิงเข้าไปเฉียบคม แต่หลังจากนั้นเมืองทองก็มีโอกาสยิงอีก 4-5 ครั้งเต็มๆลูกโหม่งของอาลีซิโซโก้ ลูกยิงของปรเมศอาจวิไล ลูกโหม่งกับลูกยิง แล้วก็มีคณะคำยกแต่ต้องยอมรับว่าประตูโคราชอย่างธนชัยหนูราชวันนี้โคตร super save ครับเซฟลูกยากๆได้ถึง5เซฟเป็น MVP เกมนี้ครึ่งหลังก็เซฟได้อีกคือเมืองทองได้ประตูตีเสมอจากปรเมศอาจวิไลแหวกเข้าไปยิงสวยมาก แต่จากนั้นเนี่ยต้องยอมแล้วว่าความผิดพลาดของเมืองทองง่ายมากนะครับคุณผู้ชม2ประตูที่เสียเนี่ยลูกแรกเสียบอลกลางสนามลูก2นี่กิติพงษ์ภูเดี่ยวเชือกก็รับไปเต็มๆนะครับรับบอลหลุดรอดหว่างขาเข้าไป เป็นการเสีย2ประตูที่เกิดจากความผิดพลาดส่วนบุคคลซะเยอะนะสำหรับเมืองทองนี่คือสิ่งที่ต้องไปปรับปรุงแก้ไขเลยสำหรับโค้ชจิโน่ รัตเตลี่เอาจริงๆรูปแบบการเล่นวิธีการมีหลากหลายนะครับผมว่าชุดครึ่งหลังอ่ะดูดีละถอดธีรพัฒน์ออกเอาจักรพันธ์มายืนกลางใส่สถาพรเล่นเป็นแบ็กซ้ายอาลีคู่โอตาโคนอฟขวาทิสตองโดปรเมศขยับไปริมเส้นคคนะเล่นกับบราวน์ข้างหน้าขวาเป็นบูสยา เฮ้ยผมว่าชุดนี้ลงตัวกว่าชุดแรกที่ใช้ธีรพัฒน์เล่นนะเขายังเขินๆอยู่กับการเล่นกองกลางเพราะธีรพัฒน์ยังแบบประสบการณ์น้อยแต่เป็นเซต2เฮ้ยดูดีมีการเข้าทำที่สวยนะอย่างลูกที่จักรพันธ์ให้ปุรเชษฐ์และปุรเชษฐ์ต่อปรเมศปรเมศกระดกให้คคนะลูกนี้ถ้าเข้าโคตรสวยแต่เนี่ยครับปัญหาของเมืองทองยิงยังไงก็ยิงไม่คม ก็ต้องไปแก้ไขแล้วก็พวกต่างชาติอ่ะต้องใช้เวลาปรับตัวต่างชาติในแนวรุกนะอย่างฟริซิโอบาว โอ โลบักอะไรประมาณนี้ แต่ผมว่าทรงนี้ยังโอเคอยู่แล้วก็เชื่อว่าจีโน่คงเห็นหลายๆอย่างแล้ว คิดว่าคงไม่ฝืนน่ะก็จะเอานุกมาเล่นกลางคู่พิชาแล้วก็แนวรุกเนี่ย ขยับฟ้องไปริมเส้นเพราะเมืองทองเหมาะกับการเล่นหลัง4มากกว่าหลัง3ครับจริงๆหลัง3ดูแล้วแบบ เขินๆน่ะไม่ถนัดถ้าหลัง4ปุ๊บเนี่ยเกมมันไหลลื่นมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็รอดูผมเชื่อว่าจีโน่คงปรับในเกมที่2ที่จะเจอกับทางฝั่งของลำพูนใช่ไหม หลังจบเกมกันหน่อยโค้ชอย่างจีโน่ เรเตียรี่นะครับก็เปิดใจก็บอกว่าจริงๆเกมนี้เมืองทองเล่นได้ดีนะครับ control เกมได้ทั้ง90นาทีมีจังหวะเข้าทำที่ชัดเจนแต่จบสกอร์ไม่ได้ วิธีการเล่นของทีมรู้สึกดีมากแต่แค่จบไม่ได้ลูกทีมเล่นได้ดีแล้วคิดว่ามาเล่นสนามนี้แล้วเล่นยากเพราะสภาพสนามดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นอกจากนี้ครับโค้ชจิโน่ยังบอกว่าพอแนวรุกเสียบอลแนวรับไม่ได้ยืนตำแหน่งของตัวเองแล้วจึงถูกโต้กลับทำให้ทีมเสียประตูมันเป็นเรื่องปกติเวลาเล่นเกมรุกเพราะถูกตัดบอลได้ คิดว่าจริงๆควรจะทำประตูได้แต่เสียดายที่ทำได้ไม่ดีพอเราต้องไปแก้ไขในช็อตนี้มากขึ้นนะครับอันนี้เป็นคำพูดของจีโน่ เรตเตลี่ head coach ของเมืองทองก็ยังมีเวลาปรับปรุงแก้ไข ถ้ายังยึดทรงนี้แล้วจบคมๆเนี่ยผมว่าเมืองทองน่ากลัวนะส่วนโคราชเนี่ยเล่นด้วยสปิริตเล่นด้วยวิธีการต้องชมว่าโค้ชโจนี่ passion มาเต็มแล้วบวกกับเล่นในบ้านที่โคราชเนี่ยบอกเลยใครมาเจอก็เหนื่อยเพราะแฟนบอลเขา support ดีนะครับก็คว้า3คะแนนกับการกลับสู่ไทยลีกถือว่าดูดีเลยโคราชนะครับในปีนี้อ่ะรอลุ้นกันเมืองทองเนี่ย ต้องปลดล็อก3แต้มให้ได้โดยไวที่สุดนะจะทำให้มีความมั่นใจแต่ถ้าเกิดเล่นดีแล้วมันไม่มีแต้มเนี่ยอันนี้มันจะกดดันไงนั้นรอดูนัดหน้าจะเปิดบ้านเจอกับลำพูนวอริเออร์นะครับไม่ใช่งานง่ายนะลำพูนนี่ทรงดีอยู่ เวลา 6 โมงเย็นนะครับติดตามรับชมถ่ายทอดสดหรือใครอยากไปดูที่สนามไปได้นะที่ Thunderdome Stadium ปรับปรุงหลายๆอย่างนะทั้งไฟทั้ง scoreboard เชื่อว่าน่าจะ มีมาตรฐานที่ดีขึ้น ก็รอติดตามรับชมกันนะครับอ่ะคลิปนี้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ใน YouTube ของต้องซุยนะครับแล้วก็แนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ประมาณนี้ย้ำอีกครั้งกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ